เพื่อนบัวเหรอ ทำไมไม่เคยเห็นหน้า แล้วนี่ไปเยี่ยมบัวมาหรือยัง บัวเป็นยังไงบ้าง สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาอยู่ด้วยกันกับหมูกระต่ายช่องของหมูกระต่ายเดินทางกลับมาด้วยกันกับนิยายวายเรื่องฝากหัวใจนายเย็นชาแต่งโดยไลเตอร์เดล666อยู่ด้วยกันใน EP ที่2แต่ว่ายังคงอยู่ในตอนที่1นะครับเพราะว่าแยกตอนมาจาก EP ที่แล้วนะเพราะว่า EP ที่แล้วมันยาวมากเลยอะ <laughs> โอเคก็จะไปติดตามรับฟังกันฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้หมูกระต่ายด้วยกันแล้วกันนะครับนิยายเรื่องนี้แต่งขึ้นตามจินตนาการของผู้เขียนไม่มีความเกี่ยวข้องกับบุคคลสถานที่หรือเหตุการณ์จริงใดๆเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปโปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง วินตบปากรับคำผีสาวใบบัวก่อนจะไล่ให้เธอออกไปที่อื่นเพื่อตัวเองจะได้นอนพักผ่อนเพราะถ้าขืนยังมีผีมายืนเฝ้าแบบนี้คงไม่ได้นอนทั้งคืนใบบัวทำตามอย่างว่าง่ายเพราะอย่างน้อยเธอก็มั่นใจว่าวินต้องช่วยเธอตามที่รับปาก พี่ไบร์ท บัวขอโทษที่ไม่ได้ทำตามสัญญา เธอเหม่อมองออกไปบนท้องฟ้ากลางเมืองหลวงไม่รู้ว่าป่านนี้คนสำคัญของเธอจะเป็นอย่างไรบ้าง เธออยากขอโทษอยากทำตามสิ่งที่เธอได้ให้สัญญาเอาไว้ว่าจะดูแลกันไปจนวันสุดท้ายแต่ตอนนี้เธอทำมันไม่ได้อีกแล้วเธอรู้มันอาจจะเป็นไปไม่ได้ หากจะขอให้วินดูแลไบร์ทแทนเธอเพราะทั้งสองคนเป็นผู้ชายแต่ก็ไม่รู้ว่าเพราะโชคชะตาหรือเพราะอะไร จึงต้องเป็นวินที่มองเห็นเธอได้ สักวันเธอคงจะมีคำตอบ และหาทางออกสำหรับเรื่องนี้อย่างแน่นอน เธอมั่นใจ ด้านหนึ่ง ไบร์ทมึงต้องฟื้นขึ้นมานะเว้ย เสียงคุ้นหูดังสะท้อนในเงามืด ชายหนุ่มได้แต่หันซ้ายหันขวาตามหาต้นเสียงที่คุ้นเคยแต่กลับพบเจอแต่สีดำว่างเปล่า ราวกับว่าเขาติดอยู่ในหลุมดำนี้เพียงลำพัง พี่ไบร์ท ใบบัวแสงสว่างปรากฏตรงหน้าพร้อมกับหญิงสาวคนที่เขารู้จักเป็นอย่างดีตามบัวมาค่ะ พี่ต้องตื่นได้แล้วนะคะ บัวรอพี่อยู่นะ ใบบัวเอื้อมมือมาจับแขนของไบร์ทอย่างนุ่มนวลก่อนจะออกแรงดึงจนชายหนุ่มต้องรีบเดินตามแสงสว่างสาดเข้าที่ใบหน้าจนเขาต้องหลับตาก่อนจะรู้สึกตัวอีกทีก็พบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงสีขาวสะอาดตาอาการปวดค่อยๆกลับมาเมื่อเขาเริ่มได้สติ ก่อนที่เขาจะทบทวนเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น อุบัติเหตุในคืนนั้น ใบบัว ไบร์ทสะดุ้งตื่นขึ้นมาและประโยคแรก เขาเพียงร้องเรียกหาคนสำคัญ
ไอ้ไบร์ทมึงฟื้นแล้ว มึงนอนพักก่อนเดี๋ยวกูไปตามหมอไอ้ซิงใบบัวอยู่ไหน
ซิงเพื่อนสนิทมีสีหน้าเครียดได้อย่างชัดเจนเมื่อไบร์ทถามหาใบบัวก่อนจะปรับสีหน้าให้เป็นปกติ
เดี๋ยวกูไปตามหมอก่อนไอ้ซิงโอ้ย
ไบร์ทจำเป็นต้องหยุดตะโกนเพียงแค่นั้นเมื่ออาการปวดเริ่มลุกลามทุกครั้งที่เขาพยายามขยับตัว เขาคงทำได้แค่รอเพื่อนสนิทเขากลับมาแล้วให้คำตอบเรื่องของใบบัว
อาการโดยรวมถือว่าปลอดภัยดีนะครับที่เหลือเดี๋ยวพรุ่งนี้หมอจะทำเรื่องส่งเข้าไปตรวจอย่างละเอียดอีกที
หมอครับ ผู้หญิงคนที่ ประสบอุบัติเหตุพร้อมกันกับผมตอนนี้อาการเธอเป็นยังไงบ้างผมจำได้ว่าวันเกิดเหตุ ผมให้เจ้าหน้าที่ช่วยเธอออกมาก่อนตอนนี้เธออยู่ที่ไหนครับทันทีที่หมอเจ้าของไข้ได้ฟังคำถามก็รีบหันหน้าไปหาเพื่อนสนิทของคนไข้ว่าเขาควรจะตอบดีหรือไม่เพราะดูท่าทางคนไข้ของเขา อาจจะยังไม่พร้อมที่จะรับฟัง
ยังไงคนไข้พักก่อนนะครับหมอมีงานต่อไว้พรุ่งนี้จะแวะมาตรวจอีกทีหมอ แม่งอะไรวะเนี่ย
ไอ้ซิงเมื่อถามหมอก็ยังไม่ได้คำตอบไบร์ทจึงหันมาคาดคั้นกับเพื่อนสนิทตัวเองอีกครั้ง ที่ดูเหมือนคำตอบมันจะยากเย็นเสียเหลือเกินจนตัวเขาเองก็ใจคอไม่ดี
กูว่าตอนนี้มึงพักผ่อนตามที่หมอสั่งก่อนเถอะวะเดี๋ยวพอมึงหายดีกูจะพามึงไปหาใบบัวเองกูสัญญา
ซิงพยายามเลี่ยงไม่ตอบคำถาม ถ้าหากเขาบอกไปว่าใบบัวเสียชีวิตตั้งแต่ในวันที่เกิดเหตุใบจะรู้สึกอย่างไรที่ตัวเองเป็นสาเหตุที่ทำให้ใบบัวผู้หญิงที่สำคัญที่สุดในชีวิตเขาต้องตาย
กูแค่อยากรู้ว่าบัวเขาสบายดีไหมเจ็บมากไหมเท่านั้นแหละทำไมต้องท่าเยอะยึกยักด้วยวะ ใบบัวเขาสบายดี ไม่เจ็บอะไรแล้ว
สิงได้แต่บอกเป็นในๆซึ่งไม่รู้ว่าเพื่อนเขาจะเข้าใจหรือเปล่าแต่อย่างน้อยคำตอบของซิงก็ทำให้ไบร์ทเลิกอาละวาดไปได้ ด้านหนึ่ง สรุปผู้ชายคนนั้นชื่อไบร์ทเธอจำบ้านไม่ได้จำอะไรไม่ได้ จำได้แค่ชื่อแค่เนี้ย ใบบัวพยักหน้าตามที่วินสรุปใจความเธอก็คงอยากจะจำให้ได้มากกว่านี้แต่มันจำได้เพียงเท่านี้จริงๆวูบหนึ่งในความทรงจำคือใบหน้าที่สมบูรณ์แบบ รองกับพระเจ้าประทานมาให้ของผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นคนสำคัญของเธอรอยยิ้มสุดท้ายที่เธอเห็น สัมผัสสุดท้ายที่เธอรู้สึกและคำพูดคำสัญญาที่วนเวียนอยู่ในหัวของเธอซ้ำไปซ้ำมาว่าจะไม่ทิ้งกันจะดูแลกันไปในทุกๆวันแต่วันนี้เธอเป็นฝ่ายผิดสัญญาและตอนนี้ผู้ชายคนนั้นคงเจ็บปวดมากแน่ๆนั่นอาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เธอไปเกิดไม่ได้เพราะเธอมีห่วงห่วงที่สำคัญที่สุดในตอนที่มีชีวิตอยู่ อย่างน้อยถ้าเธอเห็นว่าไบร์ทสบายดีและมีความสุข เธอก็อาจจะไปเกิดได้เฉกเช่นวิญญาณดวงอื่นๆ
แล้วควรจะเริ่มจากตรงไหนหน้าตาเขาเราก็ไม่เคยเห็นมีแต่ชื่อ ชื่อแล้วก็ชื่อ อีกอย่างถ้าเราเจอเขาเธอจะให้เราทำอะไร เธอถึงจะสบายใจ แล้วก็ไปเกิดได้สักที
วินหันไปถามใบบัวอย่างหงุดหงิดจนลืมไปชั่วขณะว่าใบบัวคือผีไม่ใช่คนเมื่อสิ้นสุดคำถามสติกลับคืนมาเขาจึงค่อยๆขยับตัวออกมาช้าๆ ไหนลองเดาสิ ว่าคนบาดเจ็บเขาจะไปไหนกันล่ะคิดสิคิด
ก็โรงพยาบาลไงวินตอบแทบจะทันทีก็คนเจ็บคนป่วยหรือมีอุบัติเหตุก็ต้องถูกส่งไปโรงพยาบาลทั้งนั้น
ไง โรงพยาบาล
ใบบัวทำหน้าสื่อสารหวังว่าวินจะเข้าใจแต่ตรงกันข้ามเพราะดูเหมือนวินจะซื่อกว่าที่เธอคิด
โอ้ยก็ไปโรงพยาบาลไงซื่อจริงปะเนี่ย
แล้วมันโรงพยาบาลไหนล่ะ ใบบัวส่ายหน้าไปมาราวกับระอาความซื่อของวินซะเต็มทีเธอชี้ไปที่หน้าจอทีวีที่กำลังเสนอข่าวอุบัติเหตุวินหันมองช้าๆก่อนจะสังเกตได้ว่าช่องข่าวกำลังรายงานเกี่ยวกับอุบัติเหตุของใบบัวก่อนจะแจ้งชื่อผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตใบบัวมีสีหน้าเศร้าลงเล็กน้อยที่ต้องมานั่งฟังชื่อของตัวเองในตอนที่ถูกประกาศว่าเป็นผู้เสียชีวิตก่อนที่ร่างของเธอจะค่อยๆจางหายไปเธอคงอยากอยู่เงียบๆคนเดียวสักพักวินจดชื่อโรงพยาบาลที่ไปรักษาตัวใส่กระดาษก่อนจะเก็บของใช้ส่วนตัวเตรียมมุ่งหน้าไปที่โรงพยาบาลทันทีเขาไม่รู้หรอกว่าเขาต้องทำอะไรบ้าง ใบบัวถึงจะไปเกิดได้เขารู้แค่เพียงว่ายิ่งเขารีบช่วยเธอมากเท่าไหร่เธอก็จะยิ่งไปเกิดเร็วมากเท่านั้นไม่มีใครที่จะสนุกกับการอยู่กับผีแบบนี้หรอกวินบอกกับตัวเองเสมอว่าเขาไม่ใช่คนมีน้ำใจอะไรขนาดนั้นแต่ใบบัวไม่ใช่คน และดูท่าทางคงไม่ยอมไปไหน หรือไปไม่ได้ก็ไม่รู้ถึงได้ตามติดเขาแบบนี้ทางเลือกเดียวของเขาที่มีก็คือต้องช่วยเธอเท่านั้น ตามมาเองแล้วกันนะใบบัวฉันจะไปตามหาแฟนเธอที่โรงพยาบาลจะได้จัดการให้จบๆเธอจะได้ไปเกิดวินตะโกนบอกก่อนจะหมุนตัวมองไปรอบๆห้องแล้วหวังว่าใบบัวคงจะได้ยินสิ่งที่เขาพูด ผมมาเยี่ยมคนไข้ที่ประสบอุบัติเหตุเมื่อคืนก่อนที่ชื่อวชิรวิทย์ครับทันทีที่เขามาถึงโรงพยาบาลตามที่แจ้งไว้ในข่าววินก็ไม่รอช้ารีบติดต่อประชาสัมพันธ์เพื่อตามหาไบร์ทในทันทีคนไข้อยู่ห้อง703ชั้น7ค่ะขอบคุณครับวินเดินตรงไปยังลิฟต์ก่อนจะกดไปยังชั้น7จุดหมายปลายทางของเขาในวันนี้ใบบัว วินร้องเรียกใบบัวในลิฟต์โชคดีที่เขาอยู่คนเดียวลำพังไม่เช่นนั้นเพื่อนร่วมทางคงคิดว่าเขาเป็นบ้าอย่างแน่นอนที่ยืนตะโกนเรียกชื่อคนที่ไม่มีตัวตนแบบนี้
อะไร
ไม่ทันขาดคำผีใบบัวก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าทำเอาเขาสะดุ้งถอยหลังด้วยความกลัว อย่าโผล่มาแบบนี้อีกนะถ้าเราช็อกตายก็ไม่มีใครช่วยเธอแล้วนะได้กลายเป็นผีจับมือกันเร่ร่อนสองคนเนี่ยแหละ <laughs> โทษที วินถอนหายใจออกมาแทบจะทันทีก่อนจะถอยไปตั้งหลักเล็กน้อย เขาคงจะทำใจให้ชินกับการที่ต้องมาพบมาเจอพูดคุยกับผีแบบนี้ไม่ได้จริงๆ703วชิระววิทห้องนี้ล่ะวินอ่านชื่อผู้ป่วยที่ติดอยู่หน้าห้องช้าๆเพื่อความมั่นใจใบบัวพยักหน้าตามช้าๆอีกไม่กี่นาทีเธอก็จะได้พบไบร์ทแล้ว วินเคาะประตูเป็นสัญญาณก่อนจะค่อยๆเปิดประตูเข้าไปช้าๆในห้องไม่มีบุคคลอื่นอยู่นอกจากผู้ป่วย ที่ท่าทางคงกำลังหลับสนิท พี่ไบร์ท ทันทีที่วินเปิดประตูเข้าไปด้านในใบบัวก็รีบตรงไปยังเตียงคนไข้ทันทีใบสภาพดูแย่นิดหน่อยมีร่องรอยแผลถลอกตามตัวและมีบาดแผลใหญ่ที่ศีรษะใบบัวเอื้อมมือไปลูบใบหน้าของไบเบาๆแต่ก็เพราะว่าเธอเป็นเพียงวิญญาณจึงไม่สามารถสัมผัสไบได้มือของเธอทะลุผ่านใบหน้าของผู้ชายคนนั้นราวกับฉากหนึ่งในหนังหยดน้ำใสๆค่อยๆไหลออกมาช้าๆจากดวงตาทั้งสองข้างของวิญญาณสาว บัวขอโทษนะ ที่ไม่ได้อยู่ทำตามสัญญาด้วยตัวเอง ใบบัวบอกชายอันเป็นที่รักวินที่ยืนดูอยู่ก็รู้สึกสงสารใบบัวจับใจ ดูจากหน้าตาแล้วเธออายุเพียง20ต้นๆด้วยซ้ำแต่กลับต้องมาตายเสียก่อนมันคงทำใจยากพอดูกับการที่ต้องเห็นคนที่ตัวเองรักอยู่ตรงหน้าแต่กลับไม่สามารถแม้แต่จะสัมผัสตัวเขาได้ เราจะช่วยเธอเองนะใบบัวเธอจะได้ไม่ต้องมีห่วง วินเดินเข้าไปยืนด้านหลังใบบัวก่อนจะเหลือบมองชายที่นอนอยู่บนเตียงขนาดเนื้อตัวเต็มไปด้วยบาดแผลแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ความดูดีของเขาลดลงเลยแม้แต่น้อยหน้าตาที่ออกไปทางลูกครึ่งยิ่งเสริมให้เขาดูดีมากขึ้นไปอีกในยามที่เขาหลับตาแบบนี้ขนตาเรียงตัวกันสวยจนน่าอิจฉาไหนจะปากอวบอิ่มรูปกระจับนั่นอีกวินต้องสลัดความคิดบ้าๆออกจากหัวเมื่อรู้ตัวว่าเขากำลังชมผู้ชายด้วยกันแบบนั้นแล้วเราควรเริ่มจากตรงไหนอ่ะก็ทำความรู้จักกันไปก่อนแล้วกัน เราก็ยังนึกไม่ออกอ่ะว่าควรทำอะไรดีพี่ไบร์ทเป็นคนอารมณ์ดีน่ารักอบอุ่นแล้วก็ใจดี วินไม่ต้องห่วงนะ ใบบัวบอกกับวินเพียงแค่นั้นก่อนที่จะหายตัวไป เอ้าเฮ้ย แค่นี้เหรอ ใครมาส่งเสียงอะไรเนี่ย คนจะพักผ่อนคงเป็นเพราะวินลืมตัวจนเผลออุทานออกมาเสียงดังและเสียงของเขาก็ปลุกให้คนไข้ตื่นใบค่อยๆปรับระดับสายตามองหาต้นเสียงที่มารบกวนก่อนจะพบกับชายแปลกหน้ายืนทำหน้างงอยู่ในห้องของเขาคุณเป็นใครเข้ามาได้ยังไง ใบมองไปรอบๆห้องเพื่อนสนิทที่มานอนเฝ้าไข้เขาหายไปไหนแล้วไอ้ซิง เพื่อนผมไปไหน แล้วเป็นบุรุษพยาบาลเหรอทำไมแต่งตัวไม่เห็นเหมือน ไบร์ทยังคงถามคำถามไม่หยุดในขณะที่วินก็ไม่รู้ว่าควรจะเริ่มต้นยังไงดี ไม่ใช่ ผมเป็นเพื่อนใบบัวเลยแวะมาคุยกับคุณเฉยๆวินตัดสินใจโกหกออกไปเพราะถ้าขืนบอกว่าผีใบบัวให้เขามาไบร์ทคงมองว่าเขาเป็นบ้าอย่างแน่นอนเพื่อนบัวเหรอ ทำไมไม่เคยเห็นหน้า แล้วนี่ไปเยี่ยมบัวมาหรือยัง บัวเป็นยังไงบ้างไบร์ทดูสีหน้าโอเคขึ้นเมื่อวินบอกว่าเป็นเพื่อนกับใบบัวและเขาก็ไม่ลืมถามอาการของคนสำคัญเป็นอะไรอ่ะ ก็ ใบบัวตายแล้วตั้งแต่คืนที่เกิดเหตุนั่นแหละ ว่าไงนะ ดูเหมือนวินจะรู้ตัวว่าตัวเองพูดอะไรผิดไป บางทีคนรอบข้าง อาจจะยังไม่ได้บอกข่าวร้ายนี้กับไบร์ทเพราะดูท่าทางไบร์ทจะโกรธเขามาก ที่พูดออกไปแบบนั้น ก็ คุณไม่รู้เหรอ ว่า ใบบัวแฟนคุณเขาตายตั้งแต่วันที่เกิดเหตุแล้ว ตาย ในที่เกิดเหตุมึงเอาอะไรมาพูดมึงออกไปเลยนะบัวยังไม่ตายกูเป็นคนให้เจ้าหน้าที่ช่วยบัวออกมาก่อนถ้ากูรอดบัวจะตายได้ไงใบกระชากสายน้ำเกลือที่แขนจนหลุดออกก่อนจะเดินย่างสามขุมเข้ามาหาวินวินจำต้องถอยหลังเล็กน้อยในเวลานี้ไบร์ทดูน่ากลัวมากจริงๆเราไม่ได้โกหกนะ ใบบัวตายแล้วจริงๆนายเป็นแฟนภาษาอะไรไม่รู้เรื่องเลยเหรอ มีอะไรกันวะไอ้ไบร์ท แล้วนี่ใคร ซิงเพื่อนสนิทของไบร์ทที่เดินออกไปซื้อของกลับเข้ามาพอดี มึงพามันออกไปทีซิงมันบอกว่าใบบัวตายแล้วนี่คุณไม่ได้บอกเขาเหรอ ว่าใบบัวตายในที่เกิดเหตุอะยังไม่ทันที่ไบร์ทจะพูดจบประโยค วินก็หันไปถามซิงทันทีซิงถึงกับทำหน้าไม่ถูกถึงเขาตั้งใจว่าจะบอกกับไบร์ทในวันที่ไบร์ทพร้อมกว่านี้แต่ก็ไม่ใช่สถานการณ์แบบนี้ คือไอ้ซิง ไหนมึงบอกกูว่า ใบบัวสบายดีไง ไบร์ทหันมามองหน้าเพื่อนสนิทด้วยความผิดหวัง กูขอโทษมึงกูแค่ ยังไม่อยากให้มึงต้องมารับรู้อะไรตอนนี้ กูไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังก็กะว่าจะบอกอยู่สิ่งจำเป็นต้องพูดความจริงเพราะมันคงไม่มีประโยชน์อะไรที่จะต้องปิดบังอีกแล้ว ออกไป พวกมึงออกไปให้หมด โดยเฉพาะมึง กูไม่สนหรอกนะ ว่ามึงจะเป็นเพื่อนบัวหรือเพื่อนใคร แต่ไม่ต้องมาแสดงความห่วงใยให้กู กูไม่ต้องการ แล้วอย่าเสือกไม่ให้กูเห็นหน้าอีก ไบร์ทเดินกลับมายังเตียงผู้ป่วยก่อนจะหันไปชี้หน้าวินพร้อมกับเอ่ยปากไล่ทุกคนในเวลานี้เขาอยากอยู่คนเดียวคนอุตส่าห์มีน้ำใจมาเยี่ยมพูดดีๆก็ได้ปะวะ แต่ดูเหมือนวินเองก็เริ่มหมดความอดทนแล้วเช่นกัน กูขอเหรอ หรือใครขอ เอ้ยมึงกูว่าออกไปก่อนนะให้ไบร์ทไม่ได้อยู่คนเดียวสักพักซิงพยายามเป็นคนกลางห้ามศึกทั้งสองฝ่ายที่ดูเหมือนจะรุนแรงได้ทุกนาทีก็ดีคนที่ใส่แย่ๆแบบเพื่อนมึงก็ควรอยู่คนเดียวจะได้สำนึกว่าตัวเองเป็นต้นเหตุให้ใบบัวต้องตาย ชีพละ มึงว่าอะไรนะ ไบร์ทพุ่งตัวเข้ามากระชากคอเสื้อวินจนเกือบลืมไปว่าตัวเองก็บาดเจ็บอยู่ก็มึงไม่ใช่เหรอ ที่เป็นคนขับรถในคืนนั้น ถ้าไม่ใช่เพราะมึงใบบัวก็คงไม่ตาย ดูเหมือนคำพูดของวินจะไปกระทบกับความรู้สึกของไบร์ทเขาอย่างจัง ถ้ามึงไม่รู้อะไรมึงก็อย่ามาพูดดีกว่า มึงกลับไปกันเถอะกูขอร้องแค่นี้เพื่อนกูมันก็รู้สึกแย่มากพอแล้วปากก็เอ่ยห้ามคนแปลกหน้าส่วนแรงทั้งหมดที่มีซิงก็พยายามดึงเพื่อนของเขาให้ออกห่างจากวินด้วยกลัวเหตุการณ์จะบานปลายไปมากกว่านี้ แต่ดูเหมือนคำพูดของวินก็ทำให้ไบร์ทยืนนิ่งไม่ยอมขยับสองมือค่อยๆคลายออกจากคอเสื้อของวิน และตัววินเองก็ดูเหมือนจะเริ่มได้สติ ว่าตัวเขาเองก็เป็นฝ่ายพูดแรงเกินไปเรื่องแบบนี้มันคงไม่มีใครตั้งใจให้เกิดขึ้นออกไป มึง กูบอกให้ออกไป วินพยายามจะขอโทษแต่ดูเหมือนไบร์ทจะไม่ฟังอะไรอีกแล้ว ซิงจำเป็นต้องลากวินออกมาจากห้อง ปล่อยให้เพื่อนกูมันบ้าไปสักพักมึง มึงก็นะ พูดอะไรไม่คิดไม่รู้จริงๆหรอว่าไอ้ไบร์ทมันรักใบบัวมากขนาดไหนถึงพูดออกไปแบบนั้นก็คนมันโมโหนี่หว่าวินได้แต่มองไปยังห้องหมายเลข703ก่อนจะรู้สึกผิดขึ้นมาปกติเขาก็ไม่ใช่คนโมโหง่ายขนาดนั้นแต่ทำไมวันนี้เขากลับพูดแบบนั้นออกไป กูควร ไปขอโทษมันปะวะควรแต่ไม่ใช่ตอนนี้ กูว่านะตอนนี้เราแยกย้ายกันกลับก่อนเถอะเดี๋ยวค่อยว่ากัน ซิงตบไหล่ปลอบใจวินเบาๆก่อนจะเดินแยกไปอีกทางการเจอกันครั้งแรกของทั้งสองคนที่โคตรจะไม่น่าประทับใจแล้วแบบนี้เขาจะช่วยใบบัวได้ยังไงนายนั่นคงเกลียดเขาไปแล้วแน่ๆอย่าว่าแต่จะให้ไปช่วยจัดการเรื่องเกิดใหม่ของใบบัวเลย ตอนนี้แค่มองหน้ากันให้ได้ก็ถือเป็นงานยากของวินเสียแล้วเรื่องที่เคยคิดไว้ว่าจะจัดการง่ายๆดูเหมือนความสำเร็จ จะห่างออกไปอีกไกลเลยทีเดียว โอเค และแล้วก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ ตอนที่1นะ เพราะว่าตอนที่1ยาวมากเลยก็เลยต้องขออนุญาตแบ่งแยกเป็น2ตอน <laughs> แต่ว่า EP ต่อไปเดี๋ยวจะพยายาม อ่านให้จบภายในตอนเดียวก็แล้วกันเนาะขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามรับฟังนะครับมาถึงเรื่องราวก็เข้มข้นแล้วว่ะรู้สึกมันลุ้นมันน่าติดตามมากๆเลยสนุกมากๆเลยขอบคุณไลเตอร์เดล666ด้วยนะครับที่อนุญาตให้หมูกระต่ายเอานิยายเรื่องนี้มาทำเป็นนิยายเสียงสนุกมากๆเลย แล้วก็หากใครอยากรู้เรื่องราวก่อนก็สามารถไปอ่านกันได้ที่ลิงก์นิยายใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมูกระต่ายด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วแล้วพบกันใหม่ EP หน้าบ๊ายบาย